มา มา มาเก็บกระเทียมป่ากันเด้อ เรามามองเอาไว้เมื่อตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว กลับมาวันนี้กระเทียมเราเกือบหมดเลย มีมือดีมาเอาก่อน มีมือดีมาแอบตัดไปก่อน แต่ก็ยังเหลือถึงเราอยู่ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นป่าน้อยๆ นี่เด้อกระเทียมป่า ถ้ารออีกหน่อยนึงใบมันจะสูงใหญ่กว่านี้ คนก็ไม่รอ มันมาตัดไปก่อน ถ้าเราไม่ตัดเราก็อดนะนี่ ตัดกระเทียมป่าแบบไม่มีมารยาทน่ะ รู้อยู่หรอกว่าอยากกินน่ะ แต่ตัดไม่มีมารยาท ให้มันโตกว่านี่หน่อยปะไร ค่อยมาตัด อาทิตย์หน้าก็โตสวยกว่านี่ นี่อะไรรีบเลย นิสัยไม่ดีเลย ฝรั่งพวกนี้ เราก็ต้องเอามั่ง ถ้าเราไม่เอา เดี๋ยวพวกก็มาเอาไปหมด คนนิสัยไม่ดีมันจะตัดเอาไปแบบว่า ไม่เหลือไว้ให้คนข้างหลังกินเลยนะ เห็นแก่ตัวไง กลัวตัวเองไม่ได้กิน มันเล็กๆก็ข่มขืนเอา <laughs> หักคอเอาเลย โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหว เราก็เลยต้องเอามั่งเนี่ย ถ้าไม่เอาก็ไม่ได้กินนี่ เดี๋ยวพวกย้อนมาเอารอบสองแล้วก็ค่อยอดเลยงานนี้ ก็ไม่อยากไปป่าไกลๆ ป่าตรงนี้มันเป็นป่าข้างบ้านไง ไหวไหม กำลังอ่อนเลยเด้อ กำลังอ่อนเลยเด้อ อ่อนจริงๆอ่ะ พอใบมันโตขึ้นมาหน่อยมันก็ออกดอกเลยนะ เตรียมออกแพร่พันธุ์เลย ปกติตรงเนี้ยไม่มีใครมาเก็บหรอก แต่มันมีคนที่เราบอกแล้วเขารู้นั่นแหละมาเก็บเนี่ย สงสัยจะเป็นน้องคนนั้นแหละ เพราะว่าพวกฝรั่งไม่ค่อยมีเข้ามาเก็บหรอก ตรงเนี้ยมันมองข้ามกัน ได้ซ้ำนี่ละ คิดว่าพอแล้ว เอาไปแค่กิน